ສະບາຍດີທຸກຄົນ คลิปนี้ Maman Elise Eline ก็จะมาเฮ็ดอบหมากเกาลัดนี่กินเนาะ หาได้มาจากแม่ฮักเนาะ แม่ฮักเอามาตอน อ่า แถวใกล้บ้านแม่ฮักเพิ่นมีต้นหมากอันนี้เพิ่นก็จิเก็บมาตอนเนาะ ได้มาแล้วเรียบร้อยแล้ว Maman Elise Eline ก็จิเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยดีก่อน แล้วก็จิมาผ่า มื้อนี้ Maman Elise Eline ก็จิผ่าเฮ็ดสองแบบให้ทุกคนเบิ่งเนาะ แบบที่หนึ่งก็จิผ่าเฮ็ดเป็นแบบลูกบวกแบบซี้เนาะ ผ่าพอให้เข้าเปลือกไปน้อยเดียวก็ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเราผ่าเฮ็ดแบบ อ่า ลูกบวกไปซี้นิดนึงมันก็จิยากนิดนึงเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็อีกตื่มวิธีที่สองก็จะเป็นผ่าครึ่งแบบนี้เนาะ ผ่าเข้าไปพอให้ปิดเปลือกแล้วก็พอเนาะ เราก็จะเฮ็ดไปให้จนแล้วเลยเนาะ วิธีที่สองก็จะเป็นผ่าครึ่งแบบนี้ แล้วก็วิธีที่หนึ่งก็จะเป็นแบบผ่าบวกแบบซี้เนาะ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเนาะ มักผ่าแบบใดก็เฮ็ดไปเลย ได้แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอามาใส่ถาดนิดนึง Maman Elise Eline ก็สิใส่น้ำมันลงไปนิดนึง แล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากันดีกับน้ำมัน แล้วเราก็จะเอาเข้าไปเตาอบ อบไปในได้นึงแล้วเราก็จะเอาออกมา มันก็จีเริ่มอาแล้วนะทุกคนเนาะ แล้วเราก็จะคนพลิกไปพลิกมานิดนึงเนาะทุกคนเนาะ หลังจากเราคนพลิกไปพลิกมา กลับลวงมานิดนึงแล้วเราก็จะเอาเข้าไปอบอีกเติมนิดนึง เราอบต่อไปอีกเติมได้นึงแล้วมักกะลัดของเรามันก็จะได้แล้วนะทุกคนเนาะ เราก็จะเอาขึ้นมาพักปะไว้เนาะทุกคนเนาะ ให้มันเย็นเซ็ตตัวลงนิดนึงเนาะ จึงจะสามารถจับได้ ตอนนี้ Maman Elise Eline ก็จะคนให้ทุกคนเบิ่งว่าตัวที่เราผ่าเป็นลูกบัวมันก็จะอาเป็นแบบนี้เนาะ แล้วตัวที่เราผ่าครึ่งนึงมันก็จะอาแบบนี้คือกันเลยทุกคน ปะให้มันเย็นนิดนึงเนาะ พอจับได้แล้ววันนี้เราก็จะมาแกะ แกะแล้วก็กินพร้อมเลยเนาะทุกคนเนาะ แกะง่ายนะทุกคนเนาะ น่าแซ่บขนาดเลยทุกคน ใส่น้ำมันนิดนึงเวลาไปอบไปสิมันก็จะหอมๆเนาะ เพิ่มความหอมให้หมากเกาลัด ตัวที่เราผ่าเป็นรูปครึ่งนึงมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนาะ ผ่าพอให้มันเข้าไปซอสเปลือกเนาะ แบบซี่ก็ได้แล้วทุกคน น่าแซ่บขนาดเลย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูการเก็บหมากเกาลัดเลยนะทุกคนเนาะ ถ้าอยู่ใกล้บ้านผู้ใดมีต้นหมากเกาลัดก็อย่าลืมพากันไปเก็บมาอบกินแบบซีเด้อ แซ่บคัก สำหรับหมากเกาลัดอันนี้ Maman Elise Eline ก็ขอขอบใจกับแม่ฮักที่เก็บมาตอนมาฝากเนาะ ขอขอบใจแซ่บขนาดเลย ไปแล้วเด้อทุกคน บ๊ายบาย.